โอเคครับผมยังไงต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันทุกท่านทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอช เอส บี ไฮเซอร์เบียช่องบีสเตสปินสล็อตย่อนักปั่นกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โหวันนี้เรามาอยู่กับเกม Attack on Titan นะทุกคนเกมเก่านะทุกคนเกมเก่าแล้วนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะทุกคนนะวันนี้ทุนมาที่สี่บาทเท่านั้นนะทุกคนครับอย่างที่เคยบอกไปนะทุกคนว่าจะเล่นเกมสาวถ้ำเกมเก่าๆทุกคนอย่าลืมดูช่วงเวลามานะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาได้นะทุกคนครับโอ้โหบอกเลยว่าสนั่นแน่นอนครับผมโอ้โหเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้ครับผมวันนี้ทุนมาสี่บาทตามเวลาทุกคนนะบีจะเน้นทุกครั้งนะทุกคนครับเวลาเล่นเกมแบบเก่าๆของค่าย วี จี หรือว่าเกมที่มันเปิดมานานแล้วทุกคนนะให้แนะนำว่าให้ดูช่วงเวลามานะครับผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ดูมาเนี่ยโอ้โหโอกาสที่เราจะแห้งนี่มีสูงมากนะทุกคนครับวันนี้มาที่สี่บาททุกคนสี่บาทเท่านั้นตามช่วงเวลาครับผมจะมาปั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมปั่นให้ดูกันแบบ สดๆเลยครับผมอย่างนี้เคไหลมางี้ครับผมอ้าวดอกนี้ครับผมดอกแรกดอกเดียวครับผมเป็นไงครับตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โหหน้าแดงมาด้วยครับโอ้โหทุกคนดูดิครับโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับผม ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้โห bet ไปทีเดียวครับผม bet บาททุกคน ง่ายไปบ้างครับผมสำหรับสาวทำตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โห เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องจริงครับทุนแค่สี่บาทเท่านั้นนะขออนุญาตเพิ่มไปเลยแล้วกันนะครับเปิดห้าบาทเทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยบาทนะถ้าเราโดนนะครับผมโอ้โหป้าบป้าบป้าบโอ้โหเริ่มเริ่มแล้วทุกคนครับเริ่มไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โห สิบทีนี่คือโดนไอ้ย้ำไปสิบทีแล้วกันนะเปิดเทอร์โบครับ โอ้เปิดเทอร์โบไม่ดีว่ะทุกคนครับเปิดเทอร์โบไม่ดีเลย โดนโดนเร็วเกินไปนะทุกคนบทเปิดเทอร์โบแล้วโดนเร็วเกินไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตแบบเพิ่มไปแล้วกันนะเพิ่มแล้วธรรมดากดมือไปดีกว่าครับเหมือนจะเหมือนจะดีกว่านะทุกคนนะเมื่อกี้ เทอร์โบไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเทอร์โบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อุ๊ยขออนุญาตครับ <coughs> ขออนุญาตทุกคนครับโอ้โหจามครับผม โอ้โหเป็นไงฮะจาม จามเรียกโอ้โห มาผม หน้าชมพูทุกคนครับทุกคนต้องลุ้นนะชมพูตกขนาดนี้ก็โอ้โหห้าพันไปเลยครับผมทุกคน bet แค่สิบบาทเท่านั้นทุกคนโอ้โห สาวถ้ำ อะไรมันจะโหดขนาดนี้ครับผมโอ้โห สำหรับโค้ดลับนะทุกคนนะโค้ดลับตัวเลขนะทุกคนตัวแรกจัดไปที่เลขหกแล้วกันนะครับ เลขหกครับผมโอ้โห ยังเดือดครับผม เท่าไหร่ครับผมดอกนี้โอ้โหห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดือดจัดๆเลยทุกคนครับ โอ้โหเบสสิบบาททุกคนกี่เท่าวะเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยหกสิบโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบเท่าครับผมโอ้โหสาวทำแม่งจำนวนเท่าการจ่ายนี้มันหนักจริงๆนะทุกคนครับหนักหน่วงจริงๆครับผมโอ้ขออนุญาตนะ ไปต่อเลยกันเป็นสี่สิบนะขออนุญาตไม่ออโต้ไม่อะไรทั้งนั้นนะรู้สึกว่ากดเองจะดีกว่านะคุณนะสำหรับวันนี้ครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวดูกันต่อไปครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห ไปดีครับ ไปต่อครับผม ไปต่อครับ โอ้โหไม่ใช่แล้วทุกคนครับ ไม่ดีแล้วขออนุญาตเปิด auto แล้วกันนะถ้างั้น โอ้โห ห้าสิบครับทุกคน bet ห้าสิบครับ bet สิบบาทแตกห้าพันครับผมยังเดือด คนรับตัวเลขบอกไปแล้วทุกคนสำหรับตัวเลขนะครับผม scatter ว่าไงครับ โอเคครับผมมายังนี่ว่า โอ้โหมองผิดเมื่อกี้ไปแตกเป็นวายนะทุกคนครับ โอเคครับผมมา โอ้โหมาจริงครับผมบอกแล้ว สำหรับคนรับตัวที่สองนะทุกคนบีขอจัดไปที่เลขสี่เลยแล้วกันนะครับโอ้โหสำหรับใครที่ติดตามพี่สเต็ปมาหรือว่าไฮโซเบียอยู่แล้วทุกคนก็จะรู้นะครับว่าโค้ดลับเนี่ยเอาไปทำอะไรทุกคนนะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกทำกิจกรรมทุกคนนะก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาทุกคนนะอย่าลืมจำโค้ดลับกันไว้ด้วยนะครับผมใครที่พลาดแบบดูคำคำข่าวคำข้ามผ่านผ่านนี้อาจจะพลาดโค้ดลับกันได้นะทุกคนครับบอกเลยนะบอกเลยนะครับผมบอกเลย มาไหมเออได้เขียวช่องแรกต้องลงนะโอ้โหยังครับผมยังไม่ลงครับผม ห้าพันครับผม ห้าพันบาท เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบบาท จะพูดอะไรมั่วซั่วหมดเอาโอ้โหธนาชมพูมา ดอกแรกนะทุกคนครับเปลี่ยนเป็นวายสวยๆนะ bet ห้าสิบได้พันหกครับทุกคน ถือว่าน้อยจัดเลยนะถือว่าน้อยจัดเลยนะโอ้โห เป็นไงล่ะครับน้อยไหมนะครับดอกเดียวพอครับผมไม่ต้องรีลาเยอะครับผมไม่ต้องรีลาเยอะเลยโอ้โห คนรับคนที่สามแล้วคนจับบัญชีเลขแปดเลยนะครับโอ้โหพอเลยครับ จบเลยทุกคนของแบบมาเร็วเค็มเร็วเลยกันนะคนสำหรับวันนี้ครับ โอ้โหดอกนี้ดอกเดียวครับผม bet ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคือมันจ่ายหนักขนาดนี้แล้วบีไม่กล้าอยู่ต่อแล้วทุกคนครับคือมันจ่ายหนักๆขนาดนี้ถ้าอยู่ต่อไปมีสิทธิ์โดนได้ทุกคนนะคือพอดีกว่าทุกคนครับโอ้โหวันนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ เอส บี ในช่อง Business Spin กันด้วยนะทุกคนนะโอ้โหวันนี้บีต้องขอตัวลากันไปก่อนทุกคนนะสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือว่าพูดคุยก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดกันเข้ามาได้นะทุกคนครับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมยังไงต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันทุกท่านทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอช เอส บี ไฮเซอร์เบียช่อง Business Spin สล็อตย่านักปั่นกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โหวันนี้เรามาอยู่กับเกม Attack on Titan นะทุกคนเกมเก่านะทุกคนเกมเก่าแล้วนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะทุกคนนะวันนี้ทุนมาสี่บาทเท่านั้นนะทุกคนครับอย่างที่เคยบอกไปนะทุกคนว่าจะเล่นเกมสาวถ้ำเกมเก่าๆทุกคนอย่าลืมดูช่วงเวลามานะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาได้นะทุกคนครับโอ้โหบอกเลยว่าสนั่นแน่นอนครับผมโอ้โหเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้ครับผมวันนี้ทุนมาสี่บาทตามเวลาทุกคนนะบีจะเน้นทุกครั้งนะทุกคนครับเวลาเล่นเกมแบบเก่าๆของค่าย วี จี หรือว่าเกมที่มันเปิดมานานแล้วทุกคนนะให้แนะนำว่าให้ดูช่วงเวลามานะครับผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ดูมาเนี่ยโอ้โหโอกาสที่เราจะแห้งนี่มีสูงมากนะทุกคนครับวันนี้มาที่สี่บาททุกคนสี่บาทเท่านั้นตามช่วงเวลาครับผมจะมาปั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมปั่นให้ดูกันแบบ สดๆเลยครับผมอย่างนี้เคไหลมางี้ครับผมอ้าวดอกนี้ครับผมดอกแรกดอกเดียวครับผมเป็นไงครับตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โหหน้าแดงมาด้วยครับโอ้โหทุกคนดูดิครับโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับผม ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้โห bet ไปทีเดียวครับผม bet บาททุกคนง่ายไปบ้างครับผมสำหรับสาวทำตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โห เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องจริงครับทุนแค่สี่บาทเท่านั้นนะขออนุญาตเพิ่มไปเลยแล้วกันนะครับเปิดห้าบาทเทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยบาทนะถ้าเราโดนนะครับผมโอ้โหป้าบป้าบป้าบโอ้โหเริ่มเริ่มแล้วทุกคนครับเริ่มไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โห สิบทีนี่คือโดนไอ้ย้ำไปสิบทีแล้วกันนะเปิดเทอร์โบครับ ผมเปิดเทอร์โบไม่ดีว่ะทุกคนครับเปิดเทอร์โบไม่ดีเลย โดนโดนเร็วเกินไปนะทุกคนบทเปิดเทอร์โบแล้วโดนเร็วเกินไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตแบบเพิ่มไปแล้วกันนะเพิ่มแล้วธรรมดากดมือไปดีกว่าครับเหมือนจะเหมือนจะดีกว่านะทุกคนนะเมื่อกี้ เทอร์โบไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเทอร์โบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อุ้ยขออนุญาตครับ <coughs> ขออนุญาตทุกคนครับโอ้โหจามครับผม โอ้โหเป็นไงฮะจาม จามเรียกโอ้โห มาผม หน้าชมพูทุกคนครับทุกคนต้องลุ้นนะชมพูตกขนาดนี้ก็โอ้โหห้าพันไปเลยครับผมทุกคน bet แค่สิบบาทเท่านั้นทุกคนโอ้โห สาวถ้ำ อะไรมันจะโหดขนาดนี้ครับผมโอ้โห สำหรับโค้ดลับนะทุกคนนะโค้ดลับตัวเลขนะทุกคนตัวแรกจัดไปที่เลขหกแล้วกันนะครับ เลขหกครับผมโอ้โห ยังเดือดครับผม เท่าไหร่ครับผมดอกนี้โอ้โหห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดือดจัดๆเลยทุกคนครับ โอ้โหเบสสิบบาททุกคนกี่เท่าวะเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยหกสิบโอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบเท่าครับผมโอ้โหสาวทำแม่งจำนวนเท่าการจ่ายนี้มันหนักจริงๆนะทุกคนครับหนักหน่วงจริงๆครับผมโอ้ขออนุญาตนะ ไปต่อเลยกันเป็นสี่สิบนะขออนุญาตไม่ auto ไม่อะไรทั้งนั้นนะรู้สึกว่ากดเองจะดีกว่านะคุณนะสำหรับวันนี้ครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวดูกันต่อไปครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห ไปเลยครับ ไปต่อครับผม ไปต่อครับ โอ้โหไม่ใช่แล้วทุกคนครับ ไม่ดีแล้วขออนุญาตเปิด auto แล้วกันนะถ้างั้น โอ้โห ห้าสิบครับทุกคน bet ห้าสิบครับ bet สิบบาทแตกห้าพันครับผมยังเดือด ตัวรับตัวเลขบอกไปแล้วนะทุกคนสำหรับตัวเลขนะครับผม scatter ว่าไงครับ โอเคครับผมมา ยังด้วย โอ้โหมองผิดเมื่อกี้ไปแตกเป็นวายนะทุกคนครับ โอเคครับผมมา โอ้โหมาจริงครับผมบอกแล้ว สำหรับคนรับตัวที่สองนะคนบีขอจัดไปที่เลขสี่เลยแล้วกันนะครับโอ้โหสำหรับใครที่ติดตามพี่สเต็ปมาหรือว่าไฮโซเบียอยู่แล้วทุกคนก็จะรู้นะครับว่าโค้ดลับเนี่ยเอาไปทำอะไรนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกทำกิจกรรมทุกคนนะก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาทุกคนนะอย่าลืมจำโค้ดลับกันไว้ด้วยนะครับผมใครที่พลาดแบบดูคำคำข่าวคำข้ามผ่านผ่านนี้อาจจะพลาดโค้ดลับกันได้นะทุกคนครับบอกเลยนะบอกเลยนะครับผมบอกเลย มาไหมเออได้เขียวช่องแรกต้องลงนะโอ้โหยังครับผมยังไม่ลงครับผม ห้าพันครับผม ห้าพันบาท เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบบาท จะพูดอะไรมั่วซั่วหมดเอาโอ้โหธนาชมพูมา ดอกแรกนะทุกคนครับเปลี่ยนเป็นวายสวยๆนะ โอ้โห bet ห้าสิบได้พันหกครับทุกคน ถือว่าน้อยจัดเลยนะถือว่าน้อยจัดเลยนะโอ้โห เป็นไงล่ะครับน้อยไหมนะครับดอกเดียวพอครับผมไม่ต้องรีลาเยอะครับผมไม่ต้องรีลาเยอะเลยโอ้โห คนรับคนที่สามแล้วคนจับบัญชีเลขแปดเลยนะครับโอ้โหพอเลยครับ จบเลยทุกคนของแบบมาเร็วเค็มเร็วเลยกันนะคนสำหรับวันนี้ครับ โอ้โหดอกนี้ดอกเดียวครับผม bet ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคือมันจ่ายหนักขนาดนี้แล้วบีไม่กล้าอยู่ต่อแล้วทุกคนครับคือมันจ่ายหนักๆขนาดนี้ถ้าอยู่ต่อไปมีสิทธิ์โดนได้นะทุกคนนะคือพอดีกว่าทุกคนครับโอ้โหวันนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ เอส บี ในช่อง Business Spin กันด้วยนะทุกคนนะโอ้โหวันนี้บีต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือว่าพูดคุยก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดกันเข้ามาได้นะทุกคนครับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมยังไงต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจนักเดิมพันทุกท่านทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอช เอส บี ไฮเซอร์เบียช่อง Business Spin Slot ย่านักปั่นกันอีกแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โหวันนี้เรามาอยู่กับเกม Attack on Titan นะทุกคนเกมเก่านะทุกคนเกมเก่าแล้วนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะทุกคนนะวันนี้ทุนมาสี่บาทเท่านั้นนะทุกคนครับอย่างที่เคยบอกไปนะทุกคนว่าจะเล่นเกมสาวถ้ำเกมเก่าๆทุกคนอย่าลืมดูช่วงเวลามานะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็ลองคอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาได้นะทุกคนครับโอ้โหบอกเลยว่าสนั่นแน่นอนครับผมโอ้โหเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้ครับผมวันนี้ทุนมาสี่บาทตามเวลาทุกคนนะบีจะเน้นทุกครั้งนะทุกคนครับเวลาเล่นเกมแบบเก่าๆของค่าย บี จี หรือว่าเกมที่มันเปิดมานานแล้วทุกคนนะให้แนะนำว่าให้ดูช่วงเวลามานะครับผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ดูมาเนี่ยโอ้โหโอกาสที่เราจะแห้งนี่มีสูงมากนะทุกคนครับวันนี้มาที่สี่บาททุกคนสี่บาทเท่านั้นตามช่วงเวลาครับผมจะมาปั่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมปั่นให้ดูกันแบบ สดๆเลยครับผมอย่างนี้เคไหลมางี้ครับผมอ้าวดอกนี้ครับผมดอกแรกดอกเดียวครับผมเป็นไงครับตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โหหน้าแดงมาด้วยครับโอ้โหทุกคนดูดิครับโอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับผม ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอ้โห bet ไปทีเดียวครับผม bet บาททุกคน ง่ายไปบ้างครับผมสำหรับสาวถ้ำตามช่วงเวลาทุกคนโอ้โห เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องจริงครับทุนแค่สี่บาทเท่านั้นนะขออนุญาตเพิ่มไปเลยแล้วกันนะครับเปิดห้าบาทเทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหหนึ่งร้อยบาทนะถ้าเราโดนนะครับผมโอ้โหป้าบป้าบป้าบโอ้โหเริ่มเริ่มแล้วทุกคนครับเริ่มไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โห สิบทีนี่คือโดนไอ้ย้ำไปสิบทีแล้วกันนะเปิดเทอร์โบครับ ผมเปิดเทอร์โบไม่ดีว่ะทุกคนครับเปิดเทอร์โบไม่ดีเลย โดนโดนเร็วเกินไปนะทุกคนบทเปิดเทอร์โบแล้วโดนเร็วเกินไปนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตแบบเพิ่มไปแล้วกันนะเพิ่มแล้วธรรมดากดมือ